วันนี้เราจะมาลองผักอบกรอบกัน อุ้ย อันนี้เผ็ดน้อยกว่าส่วนตัว รู้สึกว่าแบบ ผักอบกรอบที่เรามาวันนี้นะคะ เป็นของพิมรี่พายเนาะ แต่ว่าที่เพื่อนเห็นว่าเป็นกล่องใหญ่เนี่ย เพราะว่าทรายสั่งอย่างอื่นมาด้วยนะคะ เพราะมันเหมาค่าส่งเนาะ จะได้คุ้มๆหน่อย เอาจริงๆรอก็ไม่นานนะคะ สำหรับทรายเนี่ยถ้าเกิดนานเนี่ยก็คือเกินหนึ่งอาทิตย์เนาะ แบบเพราะมันไม่ใช่ของ pre-order แต่ว่าอันนี้ก็ไม่นานไม่ถึงอาทิตย์อะ เปิดมาอย่างแรกก็คือ ไม้แขวนเสื้อ อันนี้สั่งมาเยอะมากเพราะว่า จะโละไม้แขวนเสื้อในตู้นะคะ เราจะเปลี่ยนใหม่ แล้วก็นี่มาแล้วสิ่งที่เรารอนะคะ นี่นี่เดี๋ยวแกะก่อนนะ นี่นั่นเอง นี่คือโฉมหน้าของผักอบกรอบนะคะ แล้วก็ อีกอย่างที่สั่งมาของเราก็คือเป็นโหถุงใหญ่จังพริกทอดนั่นเอง เราสั่งมาสองรสเลยเนาะ ก็คือ ตะกล้องเนี่ยอยากกินไข่เค็มขางกุ้ง แต่เราอยากกินอันนี้ ก็คือเป็น original นะคะ แต่ว่าใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะ แต่ว่าอันนี้ไว้ก่อน หลักๆที่เราจะลองก็คืออันนี้ อย่ารอช้าค่ะ เราก็ แกะเลย โอ้ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่ก็คือหน้าตาของผักอบกรอบนะคะ เอ้ย มันจะไหลอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินทีละอย่างดีกว่า อย่างแรก อันนี้เห็น เยอะ อันนี้น่าจะเป็นบีทรูทนะคะ อืม ออกหวานๆหน่อย กินเพลินๆได้ แต่ว่ากินแบบแรกมันอาจจะแบบดูแข็งนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะ แบบคาดว่าที่มันแข็งอ่ะ มันคือไอ้ขอบๆตรงเนี้ย แต่ว่าข้างในก็ ก็ไม่ได้แข็ง อันต่อมานะคะ ก็คือ ฟักทอง ชอบที่สุดเลย ฟักทองมันหวาน อือหือ เอาไหนเอาไหน อันนี้ป่ะ อืม บีทรูทหวานกว่านะคะ <laughs> เป็นไง สถานฟันนิดนึง
อืม อร่อย
เนาะ อร่อย คือที่ซื้อมาเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดมัน work ทรายก็จะกินมันแทนขนมนะคะ เนื่องจากตอนนี้เนี่ย คือติดขนมกรุบกรอบเยอะมากแล้ว คือแบบซื้อที่นึงคือซื้อเยอะอะ ซึ่งมันก็ไม่ดีสุขภาพนะคะ แล้วก็เอาจริงๆก็คือเขาบอกว่าผักอบกรอบเนี่ยดีกว่าผักทอดเนาะ การอบนะคะ มันทำให้แบบพวกวิตามินกับสารอาหารอะมันลดลงน้อยกว่าการทอดเนาะ ก็คือมันยังคงเหลือสารอาหารที่มันดีต่อร่างกายอยู่ แล้วอย่างหนึ่งก็คือมันยังมีไฟเบอร์อยู่อะไรเงี้ย ซึ่งมันดีต่อสุขภาพเนาะสำหรับเรา ก็เลยเลือกที่จะหันมาลองกินแบบนี้ดูนะคะ อันนี้เป็นอะไรอะบวบเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่กระเจี๊ยบ
เสียงดูกรอบมาก
อันนี้อร่อยอะ คือชีวิตจริงอะคงจะชอบกิน อันนี้ไม่สุด แต่อันนี้ก็ยังแบบ ลองกิน แต่ตอนเนี้ยถ้าที่กินมารู้สึกว่าแบบชอบกระเจี๊ยบมากสุด
เอ้ลูกๆนี่คืออะไร
นี่หรอ
เออ
อันนี้คือพุทรา
เหรอ อืม โอ้โห
ปกติถ้าเกิดเรากินเรากินเชื่อมไง
อืม
แบบงานไหว้ต่างๆเงี้ย แต่นี่คืออบกรอบ อืม อืม
อร่อยนะข้างในมันหวานเลยนะ นิดนึง
เขาป้ามอง อืม ปกติอะไม่กินพุทราเลยนะ เพราะรู้สึกแบบมันเปรี้ยวเกินไปสำหรับเราอะ
อืม
อันนี้มันหวานอะ กัดคำแรกอะอาจจะดูแข็งกว่าบีทรูทนิดนึงเนาะ แต่ว่า แต่ว่ากินแบบไม่แข็งอะ ไม่แข็ง
ข้างในมันนุ่มๆนิดนึงนะแต่ข้างนอกแต่ข้างนอกต้องเอาแรงนิดนึงกัด
อืมอืม ใช่ อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวนะคะ อือหือ เคี้ยวง่าย
มากินแบบ แท่งไอ้เนี่ยอะไรเป็นไฟทอดกรอบอะไรเงี้ย
อืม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 อันนี้ไง มันฝรั่ง อืม เหมือนกิน เหมือนกิน ขนมถั่วลันเตาวะ อันเนี้ย อันเมื่อกี้เหมือนเฟรนช์ฟรายมากกว่า เนาะ มีอะไรอีก อันนี้คือชอบมาก น้องเม็ดมะม่วงหิมพานต์ Love อืม ลืมอันนี้ น้องเห็ดหอม อร่อย เห็ดหอมอร่อยลองกินดู อร่อยเลยเห็ดหอมอ่ะ
อืมหอมหอมดี
คือเรารู้สึกว่าถ้าเกิดจะรู้สึกแข็งนะ มันเป็นเพราะว่าแบบเปลือกด้านนอกจริงๆอ่ะ อย่างแบบพุทราคือกัดคำแรกแบบป๊อกลงไปอ่ะ คือมันจะแข็งใช่ไหม แต่ว่าข้างในมันนุ่มอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน คือเอาจริงๆคือตรงเนี้ยมันกรอบ แต่ว่าแค่ตรงแบบตรงเนี้ยที่แบบมันหนาๆเฉยๆ น้องเห็ดหอมเมื่อกี้ก็เป็น คือเป็นแค่ตรงก้านที่รู้สึกว่าแบบมันแข็งกว่าอะไรเงี้ย มีอย่างอื่นอีกไหมอ่ะ ไม่น่าแล้วนะ ส่วนตัวชอบอะไรสุด
อืมอร่อยหมดเลย
เนาะ อร่อยหมดเลย คือแบบ ถ้าจะให้ว้าวจริงคือพุทรา เพราะว่าปกติทรายไม่กินเลยอะ แต่ว่าถ้าเกิดรสชาติแบบ work ส่วนตัวที่แบบชอบที่สุดนะ ก็คือเห็ดหอม แบบมันหวานแบบหวานกำลังดีอะ อันนี้คือยังรสชาติเป็นผักอยู่นะ แต่ว่า มัน มันแบบมันไม่ได้เหม็นเขียวแบบ อืม มันทำให้เรากินผักได้หลากหลายมากขึ้นอะ คือส่วนตัวทรายกินผักน้อยนะคะ น้อยแบบค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ work เพื่อนๆลอง สั่งมาทานดูนะคะ อร่อยจริงๆ มันทำให้แบบ เราร่างกายได้ไฟเบอร์เพิ่มมากขึ้นเลยนะ แบบมันดีกว่าการที่เรากินขนมกรุบกรอบเยอะเลยอะ ถ้าเกิดแข็งสุดน่าจะเป็นบีทรูทว่ะ คนที่แบบทำฟันมาก็แบบน่าจะระวังบีทรูทเป็นพิเศษนะคะ แต่ฟักทองนิ่มกินง่าย อร่อย โอ้ยน้อง น้องเม็ดมะม่วง โอ้ยน้อนน้อน เอารสอะไรก่อนดี original ไหม แต่ถุงมันใหญ่มากเลยอะ ถุงมันใหญ่มากเลย กลิ่นแบบ กลิ่นพริกเทเนาะอย่างละครึ่ง กลิ่น อันนี้เป็น original นะคะ อืม อืม ต้องการข้าวเลย คือมี มีเม็ดมะม่วงอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ คือแบบ น้ำเผ็ดใช่ไหม แล้วก็อันนี้กำลังแบบมันๆอะไรเงี้ย อันนี้เป็นไข่เค็มคางกุ้งนะคะ อืม อีคางกุ้ง อืม กินคู่กันดีมากเลย ลอง อืม อันนี้อร่อยอะ เขารู้สึกว่าแบบมันอาจจะเผ็ดน้อยกว่าอันนี้ เพราะว่าแบบมันต้องคลุกผงไข่เค็มเนาะ อันนี้เผ็ดน้อยกว่าส่วนตัว รู้สึกว่าแบบไข่เค็มมันเผ็ดน้อยกว่า แต่ว่าไข่เค็มมีโซเดียม คือข้างหลังอะโภชนาการเห็นชัดเจนมากเลยอะ ตัวหนังสือใหญ่มาก โซเดียมก็คือ <laughs> มากกว่านี้เป็นเท่าตัว <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราไม่ได้กินทีเดียวหมดซองอะ กินกับข้าวว่าน่าจะ work work มาก ทำได้ยังไงนะ อืม ดี ถ้าหมดแล้วคาดว่าจะต้อง สั่งต่อแน่นอน เนาะ กินไปกับแก้มดีแล้ว ชอบอันไหน
ไข่เค็ม
เนาะ คือทรายเป็นคนกินเผ็ดน้อยนะคะ อาจจะรู้สึกว่าแบบไข่เค็มมันน่าจะ work กว่า แต่ว่ากินกับข้าวอ่ะ คือเคยกินแบบ ซองเล็กกว่านี้นะ ไม่ใช่ของแบรนด์นี้ แต่ว่า กินทั้งซองอ่ะภายในแบบไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์อ่ะ แค่สองวันเองมั้ง อืม ก็ ก็ แต่มัน มันไม่ได้เผ็ดขนาดเนี้ย อืม แต่โอเคนะ กินแบบ กินได้ โอเคกว่า อันที่เคยกินเยอะเลยอ่ะ ชอบสองอันเลย มีรสอื่นด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดอยากลองเนี่ย ไปลองได้ แต่ที่แนะนำ อันนี้ แต่ว่ากินแทนขนมได้อะ อุ้ย ปกติป้าไม่กระโดดขึ้นมาไม่ใช่เหรอครับ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ